นี่คือเรื่องราวของชายที่ซื้อพลังมาจากพระเจ้าในราคา 600 บาท ชายคนนี้มีชื่อว่าเค เคทำงานเป็นผู้ช่วยให้กับลุงของเขาที่เป็นนักมายากล ชีวิตของเคไม่ค่อยจะดีนัก เคเช่าห้องอยู่กับเพื่อนสนิทแต่ทั้งสองก็มักจะค้างค่าเช่าเจ้าของตึกอยู่เสมอเพราะไม่มีเงินจ่าย บางครั้งเคก็มักถูกลุงของเขาโวยวายใส่เพราะทำหน้าที่ผู้ช่วยไม่ดีนัก แถมพอเลิกงานรถของเคก็โดนคนรวยชนแล้วหนีอีก เขาคิดว่าชีวิตเขามันคงจะซวยแบบนี้และไม่มีทางดีขึ้น แต่แล้ววันหนึ่ง เคกลับได้พบนักข่าวสาวแสนสวยที่ชื่อว่าอลิซา อลิซามาสัมภาษณ์ลุงของเคเพื่อเอาไปทำสกู๊ปข่าวประจำสัปดาห์ เคตกหลุมรักอลิซาทันทีตั้งแต่แรกเห็น เขาพยายามทำให้เธอประทับใจ แต่ลุงกลับไล่เขาออกไปเพราะเห็นว่าเคเกะกะ เคไม่ยอมแพ้ เขาเข้าหาเธอโดยการเสนอตัวให้สัมภาษณ์เรื่องมายากลแทนลุงของเขา ในการแสดงวันต่อมา เคพยายามแสดงอย่างเต็มที่จนลุงงงว่ามันไปดีดมาจากไหน เขาต้องการทำให้อลิซาประทับใจในตัวเขา แต่แล้วเคก็ถึงกับช็อกเมื่อได้รู้ว่าอลิซามีแฟนแล้ว ระหว่างการแสดงลุงของเคได้เชิญอลิซามาร่วมในการแสดง แต่แฟนของเธอก็เสนอตัวแทน เพราะเขาคิดว่าพวกนักมายากลก็เป็นแค่พวกต้มตุ๋น เคยังโกรธเรื่องที่อลิซามีแฟนไม่หาย เขาเกือบพลั้งมือหั่นแฟนของเธอเป็นสองท่อนไปซะแล้ว ด้วยเหตุนั้นเคจึงถูกลุงของเขาไล่ออกในทันที เคยังคงไม่ยอมแพ้ เขาพยายามตื้ออลิซาทั้งๆที่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้ว เคบอกว่าเพราะคนนั้นหล่อกว่ารวยกว่าใช่ไหมเธอถึงเลือกเขา แฟนของอลิซานึกว่าเคเป็นคนบ้า เขาเลยพาเธอเดินหนีเคไป ถึงจะเป็นแบบนั้น เคก็ยังไม่ยอมแพ้ เหมือนลุงที่ยังไม่ยอมลาออก เขาแอบสะกดรอยตามทั้งสองไปจนถึงอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา แต่ด้วยความที่มันเป็นอพาร์ตเมนต์หรู ระบบรักษาความปลอดภัยจึงแน่นหนา และทำให้เขาตามทั้งสองคนไปไม่ได้ เคทำอะไรต่อไม่ได้ เลยมานั่งสูบบุหรี่แก้เครียด ทันใดนั้นเองชายไร้บ้านคนหนึ่งก็เดินมาจุดบุหรี่ให้ชายไร้บ้านขอยืมเงินเค600เขาบอกว่าถ้าให้ยืม เขาจะให้พรอะไรก็ได้กับเคเลยฟรีๆข้อหนึ่ง เคให้เงินชายไร้บ้านไปโดยไม่ได้คิดอะไร แต่พอได้เงิน จู่ๆชายไร้บ้านก็หายไปจากตรงนั้นทันที เคลุกขึ้นพิงกำแพงด้วยความมึนงง แต่แล้วจู่ๆเคก็หลุดทะลุเข้าไปในกำแพงซะงั้น เรื่องตัดมาในตอนเช้า เคตื่นมาเพราะลุงโทรเรียกกลับมาทำงาน เขาลุกจากเตียงแบบงงๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีเงินนับล้านกองอยู่ตรงเท้า ข่าวในทีวีบอกว่าเมื่อคืนมีเหตุปล้นธนาคารเกิดขึ้น ที่แปลกมากก็คือ พวกเขาไม่พบร่องรอยการงัดแงะของคนร้ายเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนนั้นเอง เคก็จำได้ว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น หลังชายไร้บ้านหายไป ตัวเขาก็ทะลุกำแพงเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของลิซ่าได้ซะงั้น เคทะลุเข้าไปในห้องของเด็กคนหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคลูคีเมีย เขาถามเด็กคนนั้นว่าห้องของอลิซ่าไปทางไหน ซึ่งเด็กคนนั้นก็ชี้ขึ้นไปด้านบน เคไปตามคำบอกของเด็กคนนั้น เขาทะลุไปยังห้องของคู่รักที่กำลังทำพิธีสื่อสารกับผี เคโผล่ขึ้นมาจากพื้นและถามว่าห้องอลิซ่าไปทางไหน สามคนนั้นชี้ไปห้องข้างๆ และพอเคจากไป ทั้งสามก็ถึงกับเป็นลมเพราะนึกว่าพวกเขาเจอผี เคมาถึงห้องของอลิซาจนได้ในที่สุด เขาแกล้งเธอกับแฟนจนทั้งสองเริ่มกลัว เคใช้ตาทะลุผ่านรูปและแกล้งมองในตอนที่ทั้งสองกำลังจะจ้ำบะ คืนนั้นแฟนของอลิซาเลยสลบไปโดยที่ทั้งสองไม่ได้ทำอะไรกัน หลังจากนั้นเคก็ใช้พลังของเขาไปปล้นเงินจากธนาคารมาโดยที่ไม่รู้ตัว เขานำเงินไปจ่ายค่าเช่าห้องที่ค้างเอาไว้ ชีวิตของเขามันได้เปลี่ยนไปแล้ว เคนำเงินที่ได้มาไปซื้อรถหรู ระหว่างทางเคถูกจ่าบอกโดยไม่ทราบสาเหตุ เคเลยแกล้งทะลุขึ้นไปผูกเชือกรองเท้าจนจ่าเดินไม่ได้ จากนั้นเคก็ได้ไปหาลุงและเอาเงินที่เคยจ้างคืนให้ เขาจะได้ไม่ต้องมาทวงบุญคุณอีก หลายวันต่อมา จู่ๆกลุ่มชายชุดดำก็มาเคาะประตูบ้านของเขา ปรากฏว่าพวกเขาคือเจ้าของธนาคารที่เคปล้น คืนนั้นเคเมามากเลยเขียนจดหมายสารภาพผิดพร้อมที่อยู่ทิ้งเอาไว้ในตู้เซฟเก็บเงิน จู่ๆห้องของเคก็ระเบิด เพราะเจ้าของห้องไม่ยอมไปซ่อมเตาแก๊สที่รั่ว เคใช้พลังของเขาช่วยทุกคนเอาไว้ เคและเพื่อนย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์สุดหรูหลังเหตุระเบิด แถมเขายังเอาห้องว่างที่เหลือให้คนไร้บ้านมาอยู่ฟรีๆอีกเพราะว่าความสงสาร สาวคนหนึ่งกำลังจะจ้ำบ๊ะกับเขา แต่ว่าเคก็เดินทะลุตกตึกไปซะงั้น คดีปล้นธนาคารของเขาจบลงแล้ว เจ้าของธนาคารซึ้งใจที่เคช่วยชีวิตเขาไว้ เขาเลยไม่เอาความเรื่องที่เคปล้นเงินจากธนาคารไป และไปเคลมกับประกันแทน ในคืนนั้นเคได้แอบไปหาอลิซาที่ห้องอีกครั้ง กลายเป็นว่าเธอกับแฟนทะเลาะกันมาตลอด แฟนของอลิซาไม่ใช่ผู้ชายที่ดีนัก แต่เธอก็ยังไม่ยอมเลิกกับเขาเพราะว่าเหตุผลบางอย่าง เคเห็นโอกาส เขาเลยไปซื้อดอกไม้และรถสปอร์ตสุดหรูมาเพื่อใช้มัดใจอลิซา เขาไปรอรับเธอแต่เช้า อลิซาก็รับดอกไม้และขึ้นรถไปเพราะเธอไปทำงานสายแล้ว พอไปถึงที่ทำงาน หัวหน้าก็ไล่อลิซาออก เขาให้เธอไปหาข่าวตื่นเต้นมาลงคอลัมน์ประจำสัปดาห์ แต่เธอได้ไปทำข่าวเรื่องเด็กป่วยลูคีเมียมาซะงั้น เคได้ยินเข้าพอดี เขาเลยใช้พลังของเขาเอาคืนหัวหน้า หัวหน้าคิดว่าเขาคือพระเจ้า พระเจ้าคงไม่อยากให้ไล่อลิซาออกเลยปรากฏตัว นอกจากนั้น เคยังใช้พลังของเขาพาเธอไปหาข่าวใหม่ที่องค์กรวิทยาศาสตร์อีกด้วย อลิซาได้สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีของไอซ์แลนด์ เธอได้ข่าวที่สุดยอดที่สุดมาแล้ว อลิซาดีใจมากจนวิ่งเข้าไปจูบเค เขานึกว่าเขาได้โอกาสแล้ว เคเลยออกปากขออลิซาเป็นแฟน แต่ว่าเธอก็ดันปฏิเสธเขาซะงั้น เธอบอกว่าตัวเขามันยังขาดบางอย่างไป เคยังไม่เลิกพยายาม เขาใช้พลังของเขาเพื่อจูบหลังคออลิซาตอนเผลอ แต่อลิซาดันออกไปซะก่อน และเขาก็จูบไปโดนคนทำความสะอาดแทน ตอนนี้หัวหน้าของอลิซาเชื่อว่าเคเป็นพระเจ้าอย่างหมดใจ เขาถึงขั้นว่ายกตำแหน่งหัวหน้าให้กับเธอไปแล้วด้วยซ้ำถึงแม้ว่าเคจะช่วยเธอได้มากขนาดไหน สุดท้ายอลิซาก็กลับไปหาแฟนของเธออยู่ดี เคมานั่งคุยกับเด็กที่ป่วยเป็นลูคีเมียในตอนแรก เด็กคนนั้นบอกให้เขาอย่ายอมแพ้ เขาเองยังไม่ยอมแพ้เลย เขาเชื่อว่าสักวันเขาจะหายป่วย และกลายเป็นนักบินอวกาศตามที่ฝันให้ได้ ในคืนนั้นเคแอบไปหาอลิซาในตอนที่เธอหลับ เธอนึกว่าเธอฝันไป อลิซาเลยยอมไปกับเขา เคใช้พลังพาอลิซาไปเที่ยวในที่ต่างๆ เขาหวังว่านี่คงจะทำให้เธอหันมารักเขาได้บ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้ว เธอก็ยังคงปฏิเสธเหมือนอย่างเคย เคพยายามเรียกร้องความสนใจจากเธอทุกวิถีทาง แต่มันก็ไม่เคยสำเร็จ เขาตกตึกไประหว่างที่ไปหาอลิซา เธอถึงกับสลบไปเพราะนึกว่าเคจะตายแล้ว แต่เคก็รอดมาได้เพราะพลังของเขา เคเริ่มยอมแพ้และไปหาเด็กที่ป่วยเป็นลูคีเมียเพื่อคุยเล่น แต่พอไปถึงเด็กคนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว เคไปหาลิซ่าที่เพิ่งฟื้นหลังสลบไป เขาได้เจอเด็กที่ป่วยเป็นโรคลูคีเมีย อาการของเขากำเริบ แม้เองไม่มีเงินพอจะรักษาเขา เด็กคนนั้นกำลังจะตาย เขาขอโทษกับเคที่เขารักษาคำพูดเรื่องที่จะไม่ยอมแพ้ไว้ไม่ได้ เคตระหนักแล้วว่าเขาควรใช้พลังทำอย่างอื่นนอกจากตามจีบสาว เขานำเงินที่มีมาให้เด็กคนนั้นใช้ในการรักษา อลิซาผ่านมาเห็นเข้าพอดี นี่คือสิ่งที่เธอมองว่าเคขาดไป เธอไม่ได้ต้องการผู้ชายที่หล่อหรือผู้ชายที่รวย เธอแค่ต้องการใครสักคนที่เป็นคนจิตใจดี และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่น ระหว่างนั้นชายไร้บ้านในตอนต้นเรื่องก็เอาเงินมาคืนเค เขาชมว่าเคเก่งมาก เคเป็นคนแรกเลยที่เอาพลังไปใช้ในแบบที่เขาถูกใจ พลังของเคถูกเอาคืนไป จากนั้นอลิซาก็เข้ามาจูบและยอมเป็นแฟนกับเคชายไร้บ้านเอาพลังคืนไปเพราะว่าตอนนี้เคได้ทุกอย่างที่เขาต้องการแล้ว และเรื่องราวก็จบลงแค่นี้ครับ